สวัสดีครับผมต้อม Isuzu Metro Online นะครับก็ คันนี้นะครับเป็น มิวเอ็กซ์ หนึ่งจุดเก้า Active สีขาวมุกนะครับเป็นคันแรกที่ผม มาให้ทุกท่านได้ชมกันเป็นแนวทางในการแต่งไม่ต้องแต่งเยอะครับเน้นใช้งานหล่อๆแบบนี้ไปชมกันนะครับคันนี้ ใส่แม็ก ที อี สามเจ็ด หยอดแดงพร้อมกับยางนิโตะ สี่สองศูนย์ สองหกห้า หกสิบ สิบแปด คันนี้ไม่ได้โหลดนะครับเน้นใช้งานแบบนุ่มๆนะครับนี่ ถ้าดูภาพภายนอกครับ เปลี่ยนแม็กกับยางสวยแล้วนะครับแต่บริเวณด้านหน้านะครับจะมีเพิ่มนะครับในส่วนของไฟตัดหมอก แอล อี ดี เข้าไปนะครับนี่ เพราะว่าตัว Active จะยังไม่ได้ใส่ชุดไฟตัดหมอกเข้ามาให้นะครับก็มีการอัปเกรดชุดไฟตัดหมอกเข้าไปให้นะครับส่วนไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ bi-beam แอล อี ดี เหมือนเดิมกระจังหน้าผมชอบครับตัวนี้เพราะมันเป็นดำเงามันตัดกับสีขาวมุกมากๆเลยครับโลโก้เป็นสีเงินนะครับตัวนี้ อ่าแล้วก็ด้านในนะครับมีการใส่อัปเกรดชุดจอ Android เข้าไปเพิ่มนะครับ เป็นจอ Android ขนาด เก้า นิ้วครับ นี่ ตัวนี้จะเป็นจอ Android เก้า นิ้วนะครับเชื่อมต่อบลูทูธนะครับฟังเพลงนะครับรับโทรศัพท์นะครับมาพร้อมกับ กล้องมองหลังนะครับก็อัปเกรดเข้าไปได้เลยนะครับตัวนี้ หลักๆนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับมีการอัปเกรดในส่วนของรีโมทนะครับรีโมทตัวนี้เดี๋ยว คุณลูกค้าจะไปกัดกุญแจใหม่ก็นี่สวยเลยนะครับอัปเกรดชุดรีโมทใหม่พร้อมกับขโมยด้วยนะ ตัวนี้นะครับ ดูด้านหลังนิดนึงนะครับ สำหรับตัว Active นะครับตัว Active จะเป็นเบาะกำมะหยี่นะคุณลูกค้าสามารถอัปเกรดเป็นชุดเบาะหนังเพิ่มเติมเข้าไปได้นะครับผมก็มีบริการให้ก็แจ้งลายแจ้งสีมาได้ก็เราดูแลให้นะครับวันนี้ ด้านท้ายนะครับประตูจะเป็นประตูมือเปิดอ่าตัวนี้จะมีสวิตช์เปิดด้านหลังนะครับ จะยังไม่ใช่ไฟฟ้านะนี่ก็จะเป็นมือเปิด นะครับนี่ ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะครับ ผมว่ามันหล่อลงตัวนะไม่ต้องแต่งเยอะเลยสำหรับคุณลูกค้าที่เน้นใช้งานนะครับเพราะว่าตัวนี้ราคาไม่แพงนะครับล้านต้นๆนะครับเมื่อเทียบกับ หลายๆแบรนด์นะผมว่าตัวนี้คุ้มนะเพราะว่ามันเป็นรถ ครอบครัวด้วยใช้งานด้วยไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพต่างจังหวัดนะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับ หนึ่งจุดเก้า หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าเกียร์เป็นเกียร์ออโต้หก สปีดคุณลูกค้าสามารถกับขับทั้งเกียร์ธรรมดาก็ได้และขับทั้งเกียร์ออโต้ก็ได้สะดวกสบายใช้งานง่ายที่สำคัญครับรถครอบครัวแบบนี้ใครจะไปเชื่อครับทุกคนเจ็ดที่นั่งนะภาษีต่อปีแค่ สอง พันสี่ร้อยเก้าสิบสอง บาทนั่นเองนะครับ อย่าลืมนะครับ ลองทักทายเข้ามาคุยกันก่อนได้ อยากจะแต่งตรงไหนแนะนำให้ได้ เดี๋ยวผมแนะนำรายละเอียดว่าลูกค้าต้องการแต่งตรงไหนบ้างนะครับ ก็มี option ให้ลูกค้าเลือกนะครับ ก็จะมีทั้ง เพิ่มเข้ามาในตัวรถเลยนะครับ หรือลูกค้าจะจ่ายแยกก็ได้นะครับ มีทั้ง สอง แบบให้ลูกค้าเลือก แล้วก็ไฟแนนซ์ดอกเบี้ยตอนนี้ถูกมากๆเลยครับ ไม่แพงนะ โอเคนะครับ ถ้ายังไงผมต้อม Isuzu Metro Line ฝากสำหรับ มิว หนึ่งจุดเก้า Active สีขาวมุกไว้เป็นแนวทางในการแต่งให้กับทุกท่านได้ชมกันสำหรับคนที่มี plan จะดูรถครอบครัวนะครับ อย่าลืมนะครับผมประจำอยู่ที่สาขาราชพฤกษ์ทีมงาน Isuzu Metro Line นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก เก้า แปด สอง แปด สาม เจ็ด สอง อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ สวัสดีครับ